ผมเนี่ยได้ทำการ pre-order ชุดนี้ไป ก็ตีเป็นกลมประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน ยู ซี นะครับ ซึ่งทำให้ผมมีตัวคริสตัลอยู่ หก อัน สุ่มมาถึง ห้าสิบ กล่อง ทำให้ผมมีคริสตัลทั้งหมดตอนนี้รวม เจ็ด อันนะครับ วันนี้นะครับเราเลยเติม ยู ซี มา หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ยู ซี หรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ จาก Wizard Gaming นะ ซึ่งเราจะมาเปิดกันแค่ สองร้อยห้าสิบ กล่องเท่านั้น น่าจะเป็นการการันตีว่าผมจะได้ชุดได้ปืนได้ทุกอย่างแบบครบเซตแน่นอนนั่นเองนะครับ
Okay.
เอาละเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว ห้าสิบ กล่องนะครับ อย่างที่บอกไปทำคลิปสั้นไปแล้ว แล้วก็ pre-order ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กล่องที่ หกสิบ นะครับ จาก ห้าสิบ ครั้งที่แล้วนะ
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม พับจี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
หกสิบ กล่องครับ กล่องนี้ขึ้นชื่อเรื่องการออกง่ายนะครับ บางคนเปิด สิบ ยู ซี หรือ ศูนย์ ยู ซี เนี่ยก็ออกแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าผมเปิดมา หกสิบ กล่องแล้ว ออกแต่ระเบิดไฟกับระเบิดขวดนะครับ ต่อไปครับ เจ็ดสิบ กล่องครับ ไปครับ เขาได้กันง่ายๆ แล้วเราล่ะ เหมือนจะ เหมือนจะเกลือนะครับ อันนี้ เจ็ดสิบ กล่องนะ เจ็ดสิบ กล่องนะครับ เขาเปิดยังไงให้ได้ศูนย์ ยู ซี วะนะครับ แล้วก็กล่องที่ แปดสิบ ครับ กล่องนี้จะการันตีได้เหรียญหนึ่งเหรียญนะเป็นการการันตีค่าโชคดีหรือเปล่า นี่ไง อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เหรียญ <laughs> นึกว่าได้เหรียญที่ไหนได้ ได้กระเป๋าสะพายมังกรยันมาครับ เฮ้ย แล้วก็มีคูณหกแถมมาด้วยนะครับ กระเป๋าสะพายนี่สวยมากเลยนะ ผมใส่ให้ดูนะครับ เริ่มต้นกันก่อนเลย จะได้เห็นเต็มๆนะครับว่ากระเป๋าสะพายเป็นยังไงนะ อันนี้เวลสามนะครับ อันนี้เวลสองนะครับ แล้วก็อันนี้เวลหนึ่งครับนี่ผมลองคำนวณมาแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันใช้ สิบห้า เหรียญในการแลกนะ แต่ว่าตอนนี้เรากระเป๋าออกไปแล้วนะครับ เราต้องใช้อีกหก สามเป็นหกเป็นเก้าเป็นสิบสอง สิบสองเป็นสิบสามครับ แปลว่ากระเป๋าแค่สองเหรียญเท่านั้นนะครับ เราต้องการอีก สิบสาม เหรียญครับ เพื่อที่เราจะได้ของครบทั้งเซตเลย ซึ่งตอนนี้นะครับ เราได้มาแล้วนะ แปด ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราต้องการอีกแค่สี่เหรียญครับ เพื่อที่เราจะเหมาทั้งกล่องเลยนั่นเองครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ต่อไปครับ กล่องที่ เก้าสิบ ครับ รอบนี้น่าจะการันตีชัวร์แล้วปะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ เราได้แน่นอนนะครับสำหรับอัญมณีปริซึมหรือว่าเหรียญนั่นเองนะ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ การันตีหนึ่งเหรียญนะครับ ไปเราตามกันอีกครับ ต่อไปครับ กล่องที่หนึ่งร้อยครับ let's go ขอแบบออกหุ้ยคูณสองกับปากกระบอกปืนนะครับของแต่งของแต่งปืนนะครับอันนี้จำเป็นมากถ้าเกิดว่าเราจะใช้สกาตัวนี้ของแต่งปืนต้องมีให้ครบนะครับต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบครับ ไป หนึ่งร้อยสิบ มาแล้วปะ ไม่มานะครับหนึ่งร้อยสิบไม่มาต่อไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบครับไปแบบรัวๆมาได้แล้วนะหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ ก็ยังเกลือครับทุกคนโอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องได้แค่กระเป๋าครับทุกคนตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบ เฮ้ย อีกสักนิดนะเขาสิบ ยู ซี กันได้กล่องได้ของเลยนะหนึ่งร้อยสี่สิบครับ เราหนึ่งร้อยสี่สิบกล่องแล้วได้แค่กระเป๋าไปได้เด้อ มัน โอ้โห ได้ด้ามจับมาเป็นของแต่งปืนครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบครับรอบนี้การันตีค่าโชคดีได้อัญมณีแน่นอนนะครับแล้วก็ได้อย่างอื่นไหมเหมือนจะได้แค่อัญมณีอันเดียวครับหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องต่อไปครับกล่องที่หนึ่งร้อยหกสิบครับ ไป เฮ้ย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  โอ้ยกระเป๋าซ้ำมาดิแล้วเปลี่ยนเป็นเหรียญอันเดียว นานๆทีของแดงจะออกแล้วเปลี่ยนเป็นเหรียญอันเดียวเนี่ยนะต่อไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ไป ออกมาให้มันเด็ดๆสักหน่อยเถอะเพื่อน โอเคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับด้ามจับน้ำหนักเบาแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบครับ น่าจะได้แล้วปะ พอละมั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ เราตั้งใจสองร้อยห้าสิบก็คือสองร้อยห้าสิบแล้วอือหือรอบนี้ได้เป็นของแต่งปืนเหมือนเดิมครับ compensator นะแล้วก็ครั้งที่สองร้อยครับ ไป โอ้โห โอ้โห ต่อไปครับสองร้อยสิบกล่องครับ ไป ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้อะไร นะครับไม่ได้อะไรละ คือเปิดแบบไม่ไม่สนอะไรอยู่แล้วครับตอนนี้สองร้อยสิบกล่องครับแล้วก็รอบนี้น่าจะเป็นการการันตีครับสำหรับสองร้อยยี่สิบครับได้อัญมณีแน่นอนนั่นเองครับอัญมณีปริซึมนะ การันตีชัวร์ๆครับแล้วก็จะมีอีกสามสิบกล่องสุดท้ายแล้วนะ คราวนี้ก็สองร้อยสามสิบแล้วนะครับเปิดแบบไม่หวังเอาอะไรแล้วครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปแล้วเพราะว่าน่าจะการันตีแรกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอย่าออก ขอร้องอย่าออกก็พอไปไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยห้ามออกเด็ดขาด พีซ ไม่ต้องออกออกอย่างอื่นเออนะครับ สองร้อยห้าสิบ กล่องนะครับทุกคน สองร้อยห้าสิบ กล่องกระเป๋าใบเดียวถือว่าเกลือนะครับเดี๋ยวเราจะมารับของกันก่อนนะครับยี่สิบกล่องแรกนะครับเราจะได้เป็นท้ายอัปเกรดนะครับและนี่เลยครับเมื่ออัปเกรดมาอีกสี่สิบกล่องได้เป็นตุ๊กตาทรงเครื่องรางนะเอามาแต่งกับ skin กระเป๋าแต่งกับ skin ปืนนะครับแล้วก็แปดสิบกล่องครับได้เป็นกรอบรูปมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องครับได้เป็น material แล้วก็สองร้อยห้าสิบกล่องครับได้อัญมณีมาอีกหนึ่งความอร่อยนั่นเองนะครับผมและถ้าเกิดว่าเราเปิดครบทุกอย่างนะครับเราจะได้กรอบรูปมาด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับเราต้องมีทุกอย่างก่อนนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแลกของกันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะผมเนี่ยจะเอาทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งเอาทุกอย่างมันใช้สิบห้านะครับกระเป๋าเราออกไปแล้วก็ลบไปสองก็เหลือสิบสามตอนนี้เรามีอัญมณีอยู่สิบสองชิ้นนะครับเราจะต้องเอาอัญมณีเนี่ยจากเศษชิ้นส่วนหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยแลกเป็นอัญมณีใหญ่ก่อนหนึ่งชิ้นนั่นเองครับให้มันครบสิบสามนะเมื่อครบสิบสามเสร็จปุ๊บ ผมจะแลกของทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งเลยคือท่าเต้นครับเป็นท่าเต้นระดับสีแดงเทพปริซึมนั่นเองเรียกว่าท่าเต้นไหมท่าโชว์ตัวแล้วกันนะครับเป็นแบบนี้ นะคือท่าโชว์ตัวแหละนะครับไม่ใช่ท่าเต้นหรอกสมัยนี้ชุดทองเป็นแบบนี้หมดนะครับแล้วก็นี่ครับไฮไลท์เด็ดที่สุดเลยที่ผมอยากจะเอาที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือเครื่องร่อนมังกรวายุครับซึ่งเป็นเครื่องร่อนที่สวยเป็นอันดับต้นๆของตัวเกมเลยนะผมคิดว่านะลองจากชุดอัพเลยนะอันนี้ยังไม่เห็นของจริงนะแต่ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับแลกมาอีกสามนะแล้วก็ skin ปืนครับเป็น skin ปืนของสกาเอลซึ่งคิดว่าจะอัพด้วยนะครับครั้งนี้นะ อัพมาเลยครับนี่เลยติดตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็น skin ชุดทองครับใช้หกอัญมณี ซึม ชุดเทพปริซึมนั่นเองครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับชุดทองนั่นเองครับขออนุญาตกดรับเลยเอ๊ะมันมีสองตัวเหรอผู้หญิงกับผู้ชายเหรอครับอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะเห็นพร้อมผมในสาม สอง หนึ่งอุ้ยแต่ก่อนจะไปขอรับเป็นกรอบรูปก่อนนะครับนี่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับรับหมดเลย มา ดูนะครับ อือหือ เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นตัวละครผู้หญิงปะ โอ้ย โอ้ย เท่ใช้คำว่าเท่อย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นปนครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เฉพาะ ที่เรามีครบทุกเซตนะอย่างผมมี skin ปืนถึงจะเป็นท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี skin ปืนจะเป็นท่านี้ นะครับ ไอไอมือนี้ไม่เกี่ยวนะมือนี้เป็นเป็นเอฟเฟกต์ของไอกระบอกอีกทีหนึ่งครับนี่ ถ้าเกิดไม่มี skin ปืนคุณจะยืนท่านี้นะครับ เฮ้ยมันถอดผ้าคลุมได้เหรอ จริงปะเนี่ย เชี่ย เชี่ย นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปอัพปืนนะครับอัพ skin SCAR กันนะซึ่งชุดนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเติมมา หนึ่งหมื่นหกพัน ยู ซี หรือประมาณสองร้อยห้าสิบกล่องเนี่ยผมจัดมาหมดเลยนั่นเองครับแต่เอาจริงๆเนี่ยผม pre-order ไว้นะครับแล้วก็ pre-order ไปประมาณสัก หกพัน ก็ลองคำนวณแล้วกันครับเอาสองร้อยห้าสิบเนี่ยไปบวก หกพัน ยู ซี ก็เป็น ยู ซี ที่ผมใช้แล้วกันนะครับใครรู้ว่ากี่ ยู ซี ก็คอมเมนต์มาได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับผมจะ อัปเกรดปืนต่อจากนี้ด้วยนะครับสำหรับสกานะตัดสินใจแล้วนะครับน่าจะอัพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าสวยแล้วก็น่าจะเป็นสกาที่ผมน่าจะใช้เป็นสกาหลักของตัวผมด้วยนะครับไป ไปโดดร่มกันดีกว่าครับทุกคนว่าอยู่ในเกมจริงๆนั้นชุดนี้จะเป็นเช่นไรครับทุกคนครับเอาเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วกันนะชอบอ่ะสวยดีไปลุยครับแต่การเล่น gameplay นะครับต้องเป็นในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้แยกเป็นคลิปสุ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันส่วนใครรอ gameplay เจอกันแน่นอนครับทั้งสกาอัปเกรดแล้วก็ชุดรอรีวิวในคลิปนั้นนะครับฝากกดติดตามช่อง LFF ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับทุกคนครับไปละจ้าโชคดีครับ